สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball มาแล้วนะครับสำหรับรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติโปแลนด์ที่จะลุยVNL 2022 สนามที่ 2 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เช่นเดียวกันกับสาวไทยเรานะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์เช่นเดียวกัน โดยทีมชาติโปแลนด์เนี่ยจะเจอกับสาวไทยเราในนัดที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 2 นี้ ในวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ ก็เช้าหน่อยนะ ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ครับ คือโปแลนด์ชุดนี้เนี่ยก็คือจัดหนักจัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับ ผู้เล่นเขาเนี่ยโขสูงมากเลยเนาะ สาวไทยก็ต้องตบระเบิดบล็อกเขาให้ได้นะครับ รอเชียร์นะ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อทั้ง 14 คนของสาวโปแลนด์ลุยVNL สนาม 2 นี้กันเลยนะครับ นี่เลยครับ ตำแหน่งแรกก็คือเซตเตอร์มี 2 คน คนแรกเป็นโจนาวอลลอส และอีกคนหนึ่งก็คือกาตาซีนาเวเนสกาครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือ outside hitter หรือว่าหัวเสา มี 6 คนนะ คนแรกเป็นมาติน่า ซีเนนสกาครับ คนที่ 2 ซูซาน่า โกเรตกา คนต่อไปโมนิก้า เฟโดซิโอ คนต่อไปนะครับก็คือมาติน่า ลูคาสติก ต่อด้วยโอวิเลีย โรซันสกี้ และคนสุดท้ายในตำแหน่งหัวเสาก็คือวีโรนิก้า ซันโคสกาครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือ MB นะครับ Middle Blocker หรือว่าบอลเร็วมี 4 คน คนแรกก็คืออลังกิสกา คนที่ 2 มักดาเลนา คนต่อไปกามิล่า วิกโกสกาครับ และคนสุดท้ายในตำแหน่งบอลเร็วก็คืออเล็กซานดรา สกีกา และตำแหน่งสุดท้ายก็คือลิเบโรมี 2 คนเป็นมาเรีย สเตเซล และก็อเล็กซานดรา ซิลโกสกาครับ โค้ชก็คือลาวาลีนี่คนเดิมครับ สำหรับโปแลนด์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางVNL ล่าสุด แข่ง 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้ม โดยแพ้ก็คือแพ้บราซิลไปนะครับ คือโปแลนด์เหตุผลที่อันดับเขาดีตอนนี้เนี่ย เพราะว่าสนามแรกเขาเจอทีมที่เหมือนไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่นะครับ อย่างแคนาดา เกาหลี เยอรมัน อะไรอย่างนี้นะ ก็เลยเป็นงานสบายๆของเขา แต่หลังจากนี้สนาม 2 เนี่ยก็ไม่ง่ายแล้วนะครับสำหรับโปแลนด์เจอทั้งญี่ปุ่น ไทย แล้วก็อเมริกา อ๋อแล้วก็ยังมีเบลเยียมนะครับ คงเหนื่อยน่าดูเลยนะก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอดูกันได้เลยนะครับ เชื่อว่ามันแล้วก็คึกคักมากอย่างแน่นอนที่สนามฟิลิปปินส์เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยคือกองเชียร์เขาเยอะอยู่แล้วนะครับครับและนั่นก็คือรายชื่อของสาวโปแลนด์ลุยVNL สนาม 2 ที่ฟิลิปปินส์สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ